ใครไม่ไหวก็มอเตอร์ไซค์รับ ไปนะ
ศาลพระแม่ย่าแห่งนี้เนี่ยไปที่ลานอนุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชคำว่า12 นัดได้10 นัดที่เราจะต้อง เดี๋ยวพี่น้อง ว่าตามโออะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ อะหังวันทา
รักขันตุ สัทธาโสตถี แห่งองค์พระแม่ย่า ละโอกาส ข้าพเจ้าทั้งหลาย ด้วยพลังของพวกเราทั้งหลาย ขอชัยชนะ และความสำเร็จ
เข้าใจว่านัดต่อไปจะไม่มีการคำว่าแพ้นะครับ
โทนสีที่เข้มขึ้นครับ สีแดงเพลิงหมายถึงความของพระอาทิตย์นะครับสื่อถึงรุ่งอรุณแห่งความสุขของสุโขทัย
สุโขทัย FC กันแล้วโลโก้สวยขนาดนี้มาติดตามค้างนิดนึงค้างนิดนึงถ่ายภาพกันนิดนึงฮะ
ครับนะ มาวันนี้มาหล่อจริงๆครับน้องดีของเรา เรียกได้ว่าสดงดงามทีเดียวครับ คนของเรานะมาสวยสดงดงามเอาขอเสียงหน่อยแล้วสวยไหม โอ้เสื้อสวยทีเดียวครับบอกตรงครับพี่เบิร์ตวันนี้
สวยมากสวยมากนะฮะ
คุ้มค่าการรอโอ้โหสีน้ำเงินก็ สุดยอดจริงๆครับพี่เบิร์ต โอ้โหหล่อทีเดียว ตาชมพูฮะไม่ปรึกษาใครเลย
โอเคต่อไปฮะ ผู้เล่นไหม Number 10 ครับ Number 10 ผมมือได้หน่อยเร็ว
ขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว เรียกได้ว่าชุดนี้ฮะเป็นชุด
มาได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็โลโก้ก็ดุดันอย่างมากทีเดียวนะฮะ
ได้ ความรู้สึกที่ดีๆหลายประการ ประการแรกก็คือการสักการะพระแม่ย่า ในนามของชาวจังหวัดสุโขทัย สุโขทัย FC แฟนคลับซึ่ง คนสุโขทัย มีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจคือ พระแม่ย่าแห่งเมืองสุโขทัยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เราภาคภูมิใจและดีใจ ประเด็นที่สองเป็นการร่วมแรงร่วมใจของ สุโขทัยแฟนคลับ และเป็นการออกกำลังกาย และเป็นการแสดงออกถึงน้ำใจที่ทุกคนจะเอา สิ่งละอันพละน้อยหลายสิ่งหลายอย่างเป็นพวกอาหารการกินอะไรต่างๆคนละนิดคนละหน่อยคนละไม้ละมือ มาแชร์กันมาดูแลกันนะเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันเปรียบเสมือนในอดีตสุโขทัยเราเนี่ย มีความเป็นอยู่ที่ดีและมีความรู้สึก เหมือนพี่น้องกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับเหมือนมีองค์พระมหากษัตริย์เป็น พ่อนะครับ สมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ย ปกครองเหมือน พ่อปกครองลูก ดูแลกันนะครับเรามีความรู้สึกว่าเราเป็นปึกเป็นแผ่นครับ
ก็จะมีโอกาสบนต่อไหมครับ
ถ้าหากว่าเราได้ขึ้นชั้นนะครับจากแชมเปี้ยนลีกแล้วเราขึ้นไป D1 ก็คิดว่าจะต้อง วิ่งนะครับเราบนไปแล้วบนจากศาลพระแม่ย่าเนี่ยวิ่งไปถึงลานอนุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ประมาณ15 กิโลนะครับก็คงหลังจาก รอบแชมเปี้ยนลีกนี่จบแล้วเนี่ยถ้าเราโชคดีแล้วพระแม่ย่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราชดลบันดาลให้เราชนะ ในการแข่งขัน ในรอบแชมเปี้ยนลีกนี้เนี่ย ได้เป็นลำดับ ที่1ที่2ก็สามารถขึ้นไปเล่นในชั้นต่อไปได้เราก็จะวิ่งอีก15 กิโลนะครับเป็นการบนบานแสดงความจงรักภักดีและก็เป็นการแสดงออกถึงการร่วมแรงร่วมใจของชาวจังหวัดสุโขทัยครับ